สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
ไทยฟ้าจัดมอบรางวัลคุณวุฒิตัวแทนยอดเยี่ยมแห่งชาติครั้งที่ 14
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการประกันวันนี้นะครับก็เช่นเคยเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับวันนี้ผมแล้วก็คุณอนุสรณ์ ฉิมเพชรนะครับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์สายประกัน ก็จะมารายงานสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในแวดวงประกันชีวิตประกันภัยนะครับซึ่งก็มีหลากหลายเรื่องราวทีเดียวนะครับ ประเด็นแรกวันนี้ก็คงจะหนีเรื่องอื่นไปไม่ได้โดยเฉพาะ กรณีเรื่องที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ออกมาติงนะครับธนาคารพาณิชย์นะครับกรณีที่มีการ ทำธุรกิจในลักษณะที่เรียกว่า Bank Assurance ก็คือขายผ่านพนักงานนะครับตรงนี้ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องการร้องเรียน จนกระทั่งล่าสุดนะครับ ในส่วนของแบงก์ชาติเองก็มีการออกกฎเข้มนะครับทั้ง 2-3 เรื่องด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะครับว่าประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นมีที่มาที่ไปอย่างไร แบงก์ชาติจะควบคุมนะครับ การทำงานในระบบของธนาคารเพื่อให้เป็นไปตามหลักการขายประกันชีวิตประกันภัยอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมอย่างไรตรงนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ซึ่งหลายๆบริษัทก็ พยายามที่จะมีการท้วงติงกันอยู่นะครับก็จะมาดูกันในประเด็นแรกก่อนนะครับส่วนประเด็นอื่นๆเดี๋ยวก็จะมีรายงานของคุณอนุสรณ์นะครับก็คงเข้าใจว่าหลายเรื่องวันนี้นะก็จะมีเรื่องของ
ของประกันเรือล่ม
ทัวร์สุขภาพ
สุขภาพด้วยครับ
การเคลมสินไหมประกันเรือล่มในเรื่องของเรือลากจูงทั้งหลายแหล่นะครับที่ยังค้างคาอยู่จะจบกันอย่างไรแบบไหนใครเป็นคนจ่ายนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงแรกนี้เรามาโฟกัสเรื่องนี้ก่อนดีกว่าในประเด็นร้อนๆนะครับก็คือเรื่องของ กรณีที่นางสาลินีวังตาลนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการแบงก์ชาติสายกำกับสถาบันการเงินนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการเชิญผู้บริหารธนาคาร หารือพร้อมกับเจ้าหน้าที่คปภ.นะครับเพื่อดูแลผู้บริโภคนะครับก็คือลูกค้านะครับมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมา ในช่วง1 ปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ชัดว่ากรณี การร้องเรียนนะครับในเรื่องการทำธุรกรรมของธนาคารที่มีการพ่วงหรือกึ่งบังคับที่จะทำให้ลูกค้า เข้าไปซื้อประกันนะครับควบคู่ไปกับใช้บริการทางการเงินของธนาคารนะครับนี่เป็นประเด็นแรกนะครับประเด็นต่อมาก็มีกรณีของลูกค้าอีกประเภทหนึ่งที่ร้องเรียนก็คือว่า มีการหักบัญชีโดยที่อาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าได้ตกลงทำประกันไปกับธนาคารไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นมุมมองหลากหลายทีเดียวนะครับแต่ว่าสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมองก็คือว่า จะทำอย่างไรถึงจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของการบังคับขายสินเชื่อพ่วงประกันนะครับตรงนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งนะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่า จะให้สิทธิ์ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเลือกบริการด้วยตนเองนะครับแล้วก็ควรใช้ข้อความที่เข้าใจง่ายในการเสนอสินเชื่อ แล้วก็ประกันนะครับให้กับลูกค้านะครับเนื่องจากที่ผ่านมารายละเอียดค่อน ข้างจะซับซ้อน แล้วก็เข้าใจยาก ก็ทำให้ลูกค้าอาจจะสับสน ตัดสินใจไปแล้วเซ็นสัญญาลงนามไปแล้วซื้อประกันไปแล้ว นะครับจะรู้ก็เมื่อตอนโดนหักเงินในบัญชีนะครับนี่มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเสียความรู้สึกสำหรับลูกค้าเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึง ยังมีการสั่งกำชับ ให้ธนาคารพาณิชย์ อย่านำข้อมูลของลูกค้าไปใช้ หรือให้กับบริษัทในเครือเพื่อขายผลิตภัณฑ์ การเงินทางโทรศัพท์ นะครับเพราะจริงๆเวลานี้
ก็
ถ้าดูในกลุ่มฐานลูกค้าทั้งระบบในธุรกิจต่างๆก็คงไม่มีใครเกินระบบธนาคารพาณิชย์นะฮะ
ผมเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงในส่วนของช่องทางมา telemarketing เพราะว่าส่วนใหญ่คือที่มีปัญหานั้นน่ะ
ครับ
คือเบอร์ลูกค้าฐานลูกค้าเนี่ยทางแบงก์มีอยู่แล้วแต่ว่าการให้เบอร์ในสำหรับพันธมิตรเกี่ยวกับช่องของบริษัทประกันนั้นผมมองว่ายังน้อยอยู่แต่ทางกลับกันคือการซื้อขายเบอร์โทรเนี่ยมันจะมาจากทางการที่ ไปซื้อรถยนต์มากกว่าแล้วมันจะมีการ dealer คือมีการซื้อขายข้อมูลฐานลูกค้าทำให้บริษัทประกันนั้นพวกค่ายเล็กๆต่างๆที่เก่งช่องทาง tele จะไปซื้อ ประกันขายซื้อเบอร์โทรศัพท์จากพวกนี้มากกว่าครับทางเต็นท์รถอะไรอย่างนี้ครับจะว่า
เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าช่องทางการที่จะรับรู้เบอร์ของลูกค้า
ครับ
คงไม่ได้มาจากช่องทางผ่านทางระบบธนาคารอย่างเดียว
ครับ
ยังมีช่องทางทางด้านการซื้อขายรถยนต์ ซึ่งก็มีจำนวน ผู้บริโภคเยอะอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นฐานลูกค้าเวลานี้มันก็เลยกลายเป็นธุรกิจซึ่งมีการขายกันอย่างแพร่หลาย
ครับ ครับ
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าถ้าเราจะมามองว่าธนาคารเป็นมีส่วนก็คงอาจจะมีนะครับเพราะว่าในเรื่องของ
ก็ มีครับ
ธุรกิจแน่นอนถ้ามีโอกาสที่จะเอารายชื่อลูกค้าเพื่อให้พนักงานหรือตัวแทนไปดำเนินการติดต่อเพื่อที่จะเอามาเป็นลูกค้าของตนเอง
ครับ
ก็คงจะ ห้ามกันไม่ได้
ครับ
แต่การนำสืบเนี่ยปัญหาก็คือว่า
ก็
เราจะเอาหลักฐานจากที่ไหนว่าธนาคารเป็นคนเอา
ครับ
หลักฐานที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าไปให้กับบริษัทประกันนั้นๆหรือบริษัทที่ทำธุรกิจในลักษณะที่เรียกว่า telemarketing ทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเพียงแต่ว่าเหมือนกับคล้ายๆป้องปรามแต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ย
ก็
คงไม่ง่าย
คงไม่ง่ายก็ยากพอสมควรแต่ว่าทางกฎหมายทางคปภ.ที่ออกมาคือว่า
เนี่ย
คือจะมีกฎหมายคือหลังจากที่โทรไปหาลูกค้าแล้วภายใน6เดือนนั้นห้ามโทรไปอีก
ครับ
แต่ทางกลับกันคือการขายเบอร์โทรลูกค้านั้นมันขายกันเกลื่อนไปหมดในตลาดนี้คือเจ้านี้โทรมาปุ๊บอ้าวถอนออกไปแล้วเจ้าใหม่โทรมาทำให้ลูกค้า
อืม
เบื่อในการรับโทรศัพท์ว่าเห็นเบอร์อ้าวขายประกันอีกแล้วขายประกันแล้วคือมันกลายเป็นว่าโทรมาเพื่อขายประกันแต่ว่าคือบริษัทนั้น
อืม
มีการบันทึกเสียงอยู่แล้วจะบริษัทเดิมจะไม่สามารถโทรมาซ้ำได้เพราะไม่งั้นผิดกฎหมายทางคปภ.ที่กำหนดเอาไว้ใน6เดือนครับ
ครับก็ถึงในส่วนของคปภ.ก็ให้คุยได้รอบเดียว
ครับรอบเดียวครับถ้า
เว้นระยะไว้6เดือน
ครับลูกค้าปฏิเสธสามารถปฏิเสธได้เลยไม่ได้ในทันทีครับ
ละ ครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยในเรื่องของกฎหมายมันยังมีพรบอีกฉบับหนึ่งนะครับก็คือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เรื่องนี้แบงก์ชาติก็บอกว่าอยู่ในระหว่างขั้นตอนการที่เสนอเป็นกฎหมายผ่านสภาผู้แทนราษฎร แต่ว่าปรากฏว่าในช่วงนี้รัฐบาลก็ยังไม่มีสภาเป็นตัวเป็นตนที่ชัดเจนสักทีนะครับมันก็เลยให้กฎหมายยังรอการที่จะยื่นเสนอต่อสภาผู้แทนอยู่ แต่ว่าถ้ากฎหมายมีผลบังคับใช้นะครับตรงนี้จะมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับก็คือว่าถ้ามีใครฝ่าฝืนหรือละเมิด นำเบอร์โทรศัพท์หรือที่อยู่ส่วนตัวต่างๆไปเผยแพร่หรือเอาไปใช้ในการที่จะติดต่อในเรื่องหาประโยชน์ทางธุรกิจต่างๆนะครับก็จะมีบทลงโทษนะครับแต่ว่าเวลานี้ถ้าเราสังเกตดูนะครับในการขายประกันในรูปแบบที่เรียกว่า telemarketing ทุกๆคนก็เข้าใจว่าคงโดนเหมือนกันนะครับก็คือมีบริษัทนู้นบริษัทนี้ติดต่อเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปถามตัวแทนที่เขามาขายประกันกับเราบอกว่าแล้วข้อมูลคุณได้มาจากไหน
ครับ ครับ
นะครับคำตอบก็คือว่าไม่มีเขาตอบไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะจบอยู่แค่นี้เท่านั้นเองแต่ว่าสิ่งที่ทำได้เวลานี้ก็คือแบงก์ชาติจะต้อง ออกมาป้อมปรามนะครับอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าถ้า
ครับ
กรณีเรื่องการสร้างความรำคาญในการติดต่อขายประกันหรือขายบริการสินค้าต่างๆอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่ากรณีที่หลังจากที่มีการตัดสินใจซื้อประกันไปแล้วแล้วไม่ได้รับการดูแลเหมือนกับธุรกิจที่เขาทำในรูปแบบตัวแทนทั่วๆไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่อีกโจทย์หนึ่งที่ทางแบงก์ชาติเขามองว่าธนาคารขาดการดูแลเอาใจใส่บริการหลังการขายกรณีการเคลมสินไหม
ตัวแทน
มีความล่าช้า แล้วก็ ไม่ค่อยกระตือรือร้นนะครับเนื่องจากว่า พนักงานมีภารกิจทำ บริการทางการเงินหลายอย่าง
ก็บริการทางเงินอย่างเดียวครับก็อย่างที่ผมทราบมาคือธนาคารแต่ละสาขานั้นคนที่เซ็นอนุมัติในการขายกรมธรรม์มีแค่คนเดียวหรืออาจจะเป็นผู้จัดการสาขาแต่ว่าคนที่มานั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์นั้น
มันก็เลยมีปัญหานะ
แทบจะคนไม่มีใบอนุญาตตัวแทนนายหน้าเพราะว่าทางธนาคารนั้นถือ license โบรกเกอร์อยู่คือคนเซ็นที่ขายอนุมัติได้มีอยู่แค่คนเดียวแต่ว่าให้ความรู้เหมือนก็เป็นการ
ครับ
ปูให้ความรู้มากกว่าแต่ว่าไม่ใช่การที่เป็นพนักงานขายประกันเต็มรูปแบบคือแต่เป็น product ที่มันง่ายๆเข้าถึงง่ายมากกว่าครับ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นก็เรียกว่าเป็นข้อกำหนดร่วมกันระหว่างแบงก์ชาติรวมทั้งคปภ.นะครับก็มีการประกาศออกมา3ประเด็นด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นกำชับธนาคารพาณิชย์ห้ามบังคับขายสินเชื่อพ่วงประกันและให้สิทธิลูกค้าในการตัดสินใจ
ครับ
เลือกบริษัทประกันด้วยตัวเองประเด็นที่2ก็คือให้ใช้ข้อความที่เข้าใจง่ายในการเสนอสินเชื่อและประกันกับลูกค้าเพราะที่ผ่านมามีรายละเอียดและความซับซ้อนที่ลูกค้ามีความไม่เข้าใจและก็สับสน ประเด็นที่3ก็คือว่าให้สาขาธนาคารพาณิชย์ดูแลลูกค้าหลังการซื้อประกันนะครับเพราะว่ามีการร้องเรียนกันเยอะอย่างที่กล่าวไปสักครู่นี้นะครับก็
ครับ
ไม่ได้รับความสะดวกกรณีเคลมสินไหมล่าช้าอะไรต่างๆนะครับนี่ก็เป็น
ครับ
ประเด็นหลากหลายมุมมองนะครับที่เกิดขึ้นในเวลานี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เป็นโจทย์ที่ กลับไปยัง การต่อสู้การแข่งขันในระบบธุรกิจประกันชีวิต
ครับ
ระหว่างฝ่ายตัวแทนกับฝ่ายที่เป็น bancassurance เวลานี้ก็เหมือนกับว่า
ก็โตแบบ
มีการตั้งป้อมกัน
ครับ
นะครับระหว่างค่ายที่ มีตัวแทน
ท่านเป็นหลัก
เป็นฐานลูกค้าเป็นฐานกำลังหลักก็จะมองว่า
ครับ
bancassurance นี่ธนาคารเอาเปรียบเหลือเกินนะครับ
ก็หลายๆเรื่องพอสมควรไม่ว่าจะเป็นลดแลกแจกแถมไม่ว่าจะมีของรางวัลซึ่ง
ถูกต้อง
ถือว่าเป็นผิดกฎทางคปภ.เพราะทางตัวแทนไม่สามารถลดแลกแจกแถมให้กับตัวแทนได้ก็มองว่าทำไมทีแบงค์ทำได้ทีตัวแทนทำไม่ได้ แล้วคือมันเป็นเหมือน2มาตรฐานเพราะว่าทางคปภ.ก็ไม่ค่อยกล้าไปยุ่งกับทางธนาคารมากนัก
ครับ ครับ
ก็เปิดแค่ช้อยคือการหารือทั้งสองฝั่งยังไม่ค่อยมีก็พอเห็นมุมมองอย่างนี้ทางแบงก์ชาติและคปภ.มีการปรึกษากันหลังจากที่มีคนร้องเรียนมากขึ้นน่าจะมีทางออกทั้งสองฝ่าย
เพราะจริงๆมันถือกฎหมายกันคนละฉบับ
ครับ
ในส่วนของธนาคารพาณิชย์ก็อาศัยพระราชบัญญัติธนาคารพาณิชย์นะครับ ในส่วนของประกันภัยก็จะมีพรบในเรื่องของประกันภัยประกันวินาศภัยหรือประกันชีวิตต่างๆเพราะฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายต่างกันแต่มาทำธุรกิจ
ครับ
คาบลูกคาบดอกกันอย่างนี้ถึงเวลามีปัญหาเกิดขึ้นก็เลยต้องไปว่ากันที่ต้นสังกัด
ครับ ครับ
คปภ.เองก็คงไม่มีอำนาจไปสั่งให้ธนาคารพาณิชย์หยุดทำธุรกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องไปเจรจากับทางแบงก์ชาติซึ่งแบงก์ชาติก็มีอำนาจในการกำกับอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นเรื่องหนึ่งที่ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่าล่าสุดมันก็เริ่มมีการจุดประเด็นนี้เกิดขึ้นมาอีกนะครับก็อยู่ที่ว่าหลังจากนี้ไปแล้วนะครับมันจะปัญหาการร้องเรียนมันจะลดน้อยถอยลงไปอย่างไรหรือไม่นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีข่าวที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องนะครับก็คงต้องติดตามกันในช่วงต่อไปนะครับตอนนี้เราพักสักครู่ครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบจ่อโละขายตรงยาแผนโบราณอ้างไฟบังคับจัดระเบียบขายตรงคปภ.สั่งล้างบางประกันนอกรีด ตุนเงินกองทุนรับมือบริษัทล้ม เปิดเคล็ดลับความสำเร็จมนุษย์เครือข่ายสำเร็จได้เพราะตั้งใจบวกความเพียรพยายาม ปุ๋ยบัวทิพย์เปิดเกมรุกเครือข่ายเกษตรประกาศยึดพื้นที่หวังครองใจเกษตรกรไทย ระบบค้าส่งค้าปลีกเครื่องรวนเหตุวิกฤตกำลังซื้อผู้บริโภคลด ธุรกิจแฟชั่นไทยตอบโจทย์ได้อย่างไร บนเวทีเซี่ยงไฮ้เมืองผู้นำธุรกิจแฟชั่นแห่งเอเชีย ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะโดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 085-666-8347 084 099